ไม่เอาแปปปับกันเก่งมากเอามือขับไป่หนินเลยลาวก่นนั่และ Happy birthday Happy birthday นี่พี่ใจเย็นไหมพี่ยาป๊าตื่นเตี้ยนแล้วก็